นี่จบรายการไปเมื่อสักครู่นี้กับคุณปุ้มเปรมสุดา
คุณถ่ายทำคอนเทนต์อีกแล้วเหรอคะ
247ไดอารี่คนข่าวครับ
อ๋อโอเค
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับหัวหน้าปุ้มครับเดี๋ยวมีต่ออีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือ
คุณใช่ไหมคะคุณ
คุณผมเองแหละ
ต้องมีบทบาทอีก
คุณพ่อลูกสองครับ
อืม
ทำงานที่ช่องเสร็จแล้วกลับบ้านไปต้องทำอะไรบ้าง
ความบันเทิงยามเช้า มาร์ติน นอนกี่โมงคะเมื่อคืน 1 ทุ่มครึ่งก็นอนแล้วใช่ไหม ก็หลับแล้ว
10 โมง
10 โมง
ใช่
โอ้เดี๋ยวหนูนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
10 โมงก็
10
สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่247 ไดอารีคนข่าวอยู่กับผมกาย สวิตต์ ลีลพงศ์วัฒนาครับวันนี้จะมาดูบทบาทการทำงานในฐานะที่เป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 7HD และอีกบทบาทหนึ่งครับพอเสร็จสิ้นจากการทำงานเสร็จปุ๊บบทบาทคุณพ่อลูกสองเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ พาทุกคนมาถึงชั้น2นะครับก็จะเป็นกองบรรณาธิการข่าวครับก็จะเห็นบรรยากาศการทำงานเพราะตอนนี้ได้เวลาละเดี๋ยวประมาณสัก บ่ายโมงครึ่ง เราก็จะประชุมข่าวกันนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ดูตามมาดูเลยครับกำลังคุยงานกัน ยุ่งเลยครับเครียดเลยครับคุณบอยธนภัทรครับเป็นไงบ้างครับ
เครียดครับรอติดตามข่าวเย็นประเด็นร้อนครับ
ผู้ประกาศชื่อ
คุณสวิตลีลพงษ์วัฒนา สุดาสันติวัฒนา
สุดยอดเลยครับนี่คนสวยครับนี่เตรียมทำอะไรครับ
คุณกายสวิต สวัสดีค่ะ ดิฉันกำลังจะเปลี่ยน background ให้คุณนะคะ ให้เป็นสีขาว
รบกวนเพื่อนทั่วเลยครับนี่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ
จากคุณบอยธนพัฒน์ set up
Octopus นะครับเป็นโปรแกรมการ
ทีมข่าวของพวกเราใช่พวกเราเวลาจะอ่านข่าวทำสกู๊ปเราก็ต้องใช้ระบบ
พิมพ์ข่าวของพวกเรานะครับ นี่ ยอดเยี่ยมเลยครับ เสร็จภารกิจข่าวเย็นประเด็นร้อนแล้วนะครับทุกคนนี่จบรายการไปเมื่อสักครู่นี้กับคุณปุ้มเปรมสุดา
คุณถ่ายทำคอนเทนต์อีกแล้วเหรอคะ
247ไดอารี่คนข่าวครับนะคุณปุ้มเนี่ยวันนี้จะมาดูมุมมองการทำงานนะครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจไปแล้ว1วันกับการทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับหัวหน้าปุ้มครับเดี๋ยวมีต่ออีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือ
อ๋อโอเค ค่ะ คุณใช่ไหมคะคุณ
คุณผมเองแหละ
ต้องมีบทบาทอีก
คุณพ่อลูกสองครับ
อืม
ทำงานที่ช่องเสร็จแล้วกลับบ้านไปต้องทำอะไรบ้างนะ
แล้วลูกอ่อนด้วยไง
ลูกอ่อนด้วย
น้องมาตินกี่เดือนแล้วนะน้องกาย
8 เดือนแต่ก่อนจะกลับบ้านได้ในหูฟังโปรดิวเซอร์บอกว่ายังปล่อยกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าอะไรนะ
อัด immersive ก่อน
อัด immersive กันต่อครับนะเป็นเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
เดี๋ยวพอจบรายการไหมเราไม่ได้แค่อ่านข่าวอย่างเดียวจบรายการแล้วยังต้องบันทึกเทปต่อครับ immersive นะเวอร์ชันออนไลน์เห็นไหมครับเราทุ่มเทให้กับการทำงานมากๆสุดท้ายก็เพื่อคุณผู้ชมของเราเดี๋ยวลองติดตามกันต่อนะครับ พามาดูเบื้องหลังการผลิต Immersive เพื่อออกอากาศในรายการข่าวเย็นประเด็นร้อนกันนะครับ นี่เป็นภาพสถานที่จริงครับเรามาเช็คกันก่อนตำแหน่ง mark จุดไหน เพราะว่าเป็นฉากเขียวทั้งหมดเราจะไม่ได้เห็นอะไรจนไปดูที่จอเนี่ยครับหน้าจอทีวีก็จะเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ความบันเทิงยามเช้า มาติน มาตินอายุ9 เดือนแล้วครับ น้องตินตินครับตื่นทั้งคู่เลยครับ จ๊ะเอนี่นะ ตื่นแต่เช้า เพราะว่าเด็กๆนอนเร็ว นอนกี่โมงครับเมื่อคืน 1 ทุ่มครึ่งก็นอนแล้วใช่ไหมก็หลับแล้ว
ชั่วโมง
10 โมง
ใช่
โอ้เดี๋ยวดูนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
ชั่วโมงก็ชั่ว
10
ไปไหน
<laughs> ไปโรงเรียนไหมอยากไปโรงเรียนไหมไปโรงเรียนกันเนาะอ๋อนี่นะโอ้โหพอป๊าหยิบ
อ่ะ ไปไหน
มาถ่ายคลิปวิดีโอเชลีไปหยิบแว่นมาใส่เลยเหรอ โอ้น่ารักจังเลยใส่แว่นเสร็จแล้วก็ เราต้องเก็บของเล่นด้วยใช่ไหมคะเป็น flashcard ตัวเลขเด็กๆเราเล่นเสร็จเราต้องเก็บของเล่นกันค่ะ ต้องใส่แว่นด้วยเหรอ ช่วยกันเก็บกันแล้วเก็บมาเอามาให้ป๊าใส่แว่นเหรอให้น้องใส่เหรอ
ใช่ไหม
ว้ายลองโดนตาน้องนะ ใส่ถูกปะเนี่ย
ไปชื่อ
ไม่ใช่อีกด้านหนึ่งเปล่า ระวังโดนตาน้องนะ โอเค <laughs> น้องใส่ไม่ได้น้องยังเล็กอยู่ ตอนนี้ 7 โมงเช้าแล้วนะครับน้องเชอรินแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังไปโรงเรียนกระเป๋านักเรียนหนูเหรอคะอุ้ยจะเปิดอะไรดูเหรอข้างในมีอะไรบ้างคะอุ้ยมีรูปถ่ายด้วยเหรอ เป็นรูปใครเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยสิอ๋อเป็นรูปน้องเชอรินเองเหรอคะ ไหนดูซิขอดูหน่อยได้ไหม
ปีค่ะ
อ๋อมีแรบบิทด้วยมีกระต่ายด้วยพร้อมไปโรงเรียนไหมคะลูกวันนี้อยากไปโรงเรียนไหม อยากไปเจอเพื่อนๆไหม อยากไปเจอเพื่อนๆไหม อุ้ยมีขนมด้วยเหรอ เดี๋ยวไว้เก็บไว้กินที่โรงเรียนนะคะ นะใส่กระเป๋าก่อนเลยทุกอย่างใส่กระเป๋าเดี๋ยวเรากำลังไปโรงเรียนแล้วนะคะ มา กัน
นี่
มีขนมแบ่งให้เพื่อนๆได้ไหมคะ ได้ขนมอร่อยไหมคะ อร่อยมากโอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่โรงเรียนนะคะไปเราไปโรงเรียนกันดีกว่า
พาทุกคนมาดูการทำงานรายการออนไลน์นะครับ ชื่อรายการของเราคือเงินทองของสุขกายครับนี่ออกอากาศทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ครับนะของเทโลดิจิทัลแล้วก็ Ch7HD News ด้วยนะครับ ก็เป็นการคุยกันครับในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องปากท้องรวมไปถึงข่าวที่อยู่ในกระแสที่คนให้ความสนใจนะ อย่างวันนี้เรามาคุยกันนี่นะทีมงานของเรามีใครบ้างนี่น้องออมมีน้องนะครับนี่น้องนะครับมาแล้ว แล้วก็มานี่เลยแฟบนี่น้องบิวครับเฮ้เมื่อกี้เราจบรายการไปแล้วประมาณสัก 40 นาทีเป็นรายการสดผ่านออนไลน์นะครับเมื่อกี้เราคุยกับแขกรับเชิญนะครับ ทางดรธนิตโสรัตน์เป็นอดีตประธานสภาธุรกิจประเทศลุ่มแม่น้ำโขงครับก็มาพูดคุยเรื่องของเราจากไทยเราปิดด่านไทยกัมพูชาผลกระทบทางเศรษฐกิจมากน้อยขนาดไหน แล้วก็นี่เป็นเบื้องหลังเลยหน้าจอที่ผมอ่านนะเห็นไหมนี่มาดูกล้องนะนี่นะครับแล้วไมโครโฟนเมื่อสักครู่ไลฟ์สดตรงนี้ก็ขึ้นอยู่นะครับแล้วก็มีข้อความคอมเมนต์นะทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นที่ตอบนะ interactive ครับพูดคุยแล้วก็ถามคำถามแหล่งข่าวได้เลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง part การทำงานของผมนะครับก็ได้เห็นเบื้องหลังการทำงานรายการออนไลน์เงินทองของสุขกายครับ ทำงานเสร็จกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับถึงบ้านประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้นะครับ ลูกๆน่าจะหลับกันแล้วนะครับเรียบร้อย ถึงบ้านนะครับเรา ลงจากรถกัน นี่บาย มาลูกหลับยัง หลับแล้วเหรอ วันนี้ลูกกลับมาดึกลูกหลับหมดแล้ว ทำภารกิจอะไรบ้างจัดกระเป๋าเหรอไหนต้องทำไงบ้างทำอะไรบ้าง
มีนม
มีนม
มีขวดนม
ขวดนม
แพมเพิร์สของชุลีนะ
หมดไหมใช้หมดไหม
ไม่หมดหรอกเพราะว่า
ไม่หมด เออ
เขาเริ่มฉี่ชักโครกเองได้แล้ว
อ๋อเหรอ
มีกระเป๋าเครื่องเขียน มีสี
เยี่ยมเลย
มีทิชชู่แห้งกับทิชชู่เปียก
นี่ครับคุณแม่
แค่นี้แหละ
แฟนคลับทักมาว่าเอ๊ะทำไมออกมา ขนตางอนจังเลยครับ
<laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาแต่งหน้าไงตื่นมาก็ต้องสวยเลย
แล้วยังไงต้องทำยังไง
ก็เลยต้องต่อขนตา
อ๋อมีคนชมว่าน่ารักจังเลย ภารกิจอะไรครับคุณแม่
เตรียมนมให้เชอรี่ค่ะ
โอ้นมมีหลายยี่ห้อเลยนะ ยินดีรับโฆษณานะครับ ไทยอินได้นะครับ
สี่ สี่ห้อง
โอเค ยี่ห้อไหนที่ต้องการจะลงโฆษณาก็ยินดีนะครับรับหมดนะครับลูกอ่อน ลูกยังแบบว่าอายุน้อยพ่อแม่ลูกอ่อนนะครับกว่าจะได้นอนคืนนึงนี่นอนประมาณกี่โมงอะคุณแม่
เมื่อก่อนถ้าต้องปั๊มนมด้วยก็ เที่ยงคืน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องปั๊มก็ไม่เกิน5 ทุ่มก็นอนแล้ว
ตื่นนะ ไม่เกิน5
ตี 5ค่ะ
ทุ่มนอนตื่นตี 5ค่ะ ชีวิตที่เสียสละชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก็แลกมาด้วยความสุข กินนมหมดแล้วนะครับ ก็ต้องจับเลอนิดนึง เขาจะได้นอนหลับสบาย ไม่ปวดท้อง ส่วนพี่สาวกำลังเฝ้าพระอินทร์ หลับเลย เป็นภารกิจครับ เดี๋ยวเขานอนแล้ว